กินเองไม่ได้มือบอสสกปรก
หน่อยก็กลับไปเนี้ย
บอสยังไม่ได้กดเอง
แต่ไม่ไปล้าง
ล้างแล้ว
นี่อะไรคะนี่อะไรคะลูก นี่ตัวอะไรคะ นั่งนั่งนั่ง
บอสมา บอส
ตัวอะไรคะนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรลูกกับกราบเนี่ยกับกราบนี่ตัวอะไรคะ ตัวอะไรกับกราบเนี่ย ไม่ขี่แล้วเหรอม้าลายอ่ะฮะขี่ไหมม้า ขี่ม้าไหมลูก อุ้ย อ่ามันไม่มีข้างหลังแล้วอ่ะ